สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ที่ไอร์แลนด์นะคะ ก็ประมาณ 5:30นะคะ ตอนนี้เราก็จะออกไปเดินเล่นบ้างนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นรอบมหาลัย แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็เรานะคะอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์ 24 นะคะ Kingfisher House นะคะ ห้องเราเนี่ยอยู่ first floor นะคะ ก็คืออันนี้คือ ground floor นะคะ โอเค บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้เช็คอากาศในแอปก็ประมาณ 11 องศานะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น ที่ทิ้งขยะนะคะ คือที่เนี่ยเราก็ต้องแยกขยะนะคะ ขยะสำหรับอาหาร รีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือขยะ ที่มาจากห้องน้ำ หรือที่เป็นกระดาษเฉยๆที่เอามารีไซเคิลไม่ได้นะคะ ตรงนี้เป็น Village Hub นะคะ ก็ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเปิดหรือเปล่า เพราะว่าเราเพิ่งจะ self isolate ครบ 14 วันนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้ไปใช้บริการสถานที่สาธารณะอะไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็น reception นะคะ ก็มีปัญหาอะไรก็มาติดต่อที่นี่ได้ค่ะ มีจักรยานนะคะ ซึ่งจักรยานเนี่ยถามเพื่อนกับอาจารย์ อาจารย์บอกว่า ให้มาติดต่อแล้วก็รับไปนะคะ ก็คือฟรี แต่ว่ายังไม่ลองดูค่ะ ยังไม่ลองมาดูเนาะ เดี๋ยวถ้าย้ายไปอพาร์ตเมนต์ถาวรแล้วจะมาติดต่อดูค่ะ ว่าจะต้องใช้อะไรยังไงในการเอาจักรยานไปปั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Village Laundry นะคะ ยังไม่เคยมาลองใช้นะคะ เพราะว่ากักตัวเนี่ยเขายังไม่ให้ ออกมาซักผ้าได้นะคะ เพราะมันเป็นที่สาธารณะ แต่ว่าดูใน guidebook ก็คือใช้เงินประมาณ ปั่นก็คือซัก 3 ยูโร แล้วก็ปั่นแห้งอีก 3 ยูโรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเราถามเพื่อนนะคะ ในอพาร์ตเมนต์ถาวรที่เราจะย้ายไปอะค่ะ คือเราพักเป็น two bed นะคะ ก็คือหมายถึงว่ามี 2 ห้องนะคะ แล้วก็แชร์ห้องครัวกัน แต่เพื่อนก็บอกว่ามีเครื่องซักผ้าในห้องครัวนะคะ ก็คือดีนะคะ เราจะได้ ไม่ต้องมาใช้ ที่สาธารณะของที่สาธารณะนะคะ โอเค เป็นไงคะบรรยากาศ มาดูที่ไฟจราจรกันนะคะ คือตอนมาแรกๆอ่ะเราจะชิน ตอนที่เราอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ คือ ถ้าเรา อยากจะเดินข้ามเนี่ย เราก็ต้องแบบมองซ้ายมองขวา แล้วก็ พิจารณาแล้วค่อยเดินนะคะ แต่ว่าที่เนี่ย เขาก็รถยนต์ก็จะหยุดให้เราเดินอัตโนมัตินะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆ แต่ว่ามาตอนแรกเราก็ยังแบบ ไม่ชินเนาะ เราก็เหมือนแบบโอ้ เหมือนแบบตั้งใจดูตั้งใจหยุดอะไรประมาณนี้ แล้วพอเขาหยุดให้เราก็แบบรีบวิ่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ที่นี่ก็ถือว่า ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น หอพักของเรานั่นเองนะคะ Tomo Village นะคะ คือมันเข้าได้อีกทางหนึ่งนะคะ คือเห็นไหมคะ ทางที่ชี้ตรงเนี้ย คือมันออกมาได้อีกทางนี้ แต่ว่าเราพาเดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า Living Beach นะคะ วันนี้คือแดดออก ดีมากเลย เพราะว่า ปกติแล้วนะคะ ที่ไอร์แลนด์เนี่ยฝนจะตกตลอดนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ อันนี้เราเช็คในแอปแล้วเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกประมาณ 6 โมง 6 โมง 11 นาทีนะคะ เราก็จะ เดิน มาสุดสะพานแล้วนะคะ ลืมบอกไปค่ะรอบๆก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ เรียกว่า Shannon River นะคะ ข้างหน้าเนี่ยค่ะ น่าจะเป็น ที่พักนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์อีกที่หนึ่งนะคะ โอเค การขับรถที่นี่นะคะ ก็เหมือนกับที่ไทยเลยนะคะ ตั้งแต่พวงมาลัยคนขับไปจนถึงเลนในการขับนะคะ เหมือนที่ของไทยเราหมดเลยนะคะ ก็จะแนะนำแค่สถานที่ที่เรารู้นะคะ คือข้างหน้าเป็นUL Concert Hall นะคะ เป็น ที่ไว้จัดคอนเสิร์ตนะคะ ก็จะมีศิลปินมากมายมาที่นี่นะคะ ก็ถามอาจารย์ อาจารย์บอกว่า น่าจะต้องแบบสมัครเป็น membership อะไรสักอย่างก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ยังไม่รู้อะไรเนาะ ซึ่งตอนนี้โควิดอยู่มันก็ ปิดอยู่นะคะ ก็จะมีที่จอดจักรยาน ไว้นะคะ นี่ก็ถึงแล้วนะคะ UL Concert Hall นะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามนะคะ เผื่อเราได้มาดู โอเค เรามาที่ Main Building นะคะ หรือเขาเรียกว่า Main Plaza หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเป็นเนี่ยค่ะ เป็น Main Building นะคะ อันนี้คือตึกที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ จะมี บราวน์โทมัสยืนเฝ้าอยู่นะคะ ยืนเหงาหงอยโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว อยู่หน้า Main Building นี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่คือบราวน์โทมัสนะคะ คือเรา search ในเน็ตนะคะ ไม่มีใครบอก แต่เขาบอกว่าเป็นชื่อที่คนที่ UL นี้ตั้งให้นะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ Bernal Institute นะคะ เป็นที่ที่เราจะได้ไป ก็คือเป็นที่ที่ออฟฟิศเราอยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะได้ไปนั่งทำงานที่ตรงนั้นนะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เปิด Student Center นะคะ ตรงนี้ โอเค เห็นไหมคะทุกคน ป้าย Bank of Ireland นะคะ เราก็จะมา สามารถมากดตังค์ได้ที่นี่นะตอนนี้ที่นี่ก็เหมือนจะปิดกันหมดนะคะ เพราะว่า ด้วยเนื่องจากโควิดนะคะ อันนี้มีคนอยู่นะคะ ก็เลยไม่กล้าเดินไปถ่าย แต่ว่าอันนี้จะเป็น Bank of Ireland นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการ เปิดบัญชีของ Bank of Ireland เนี่ยค่ะ เป็นสาขามหาวิทยาลัยนะคะ ตึกนี้เลย เป็นตึกที่เราจะมาทำงานที่นี่นะหมายถึงมานั่งทำวิจัยที่นี่นะคะ เป็นออฟฟิศของเราน่าจะอยู่ในนี้แหละค่ะ แต่ว่า เรายังเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งกักตัวครบ 14 วัน แล้วก็ตอนนี้ยัง ทำเรื่องขอเข้าไปนั่งทำงานในอาคารอยู่นะคะ ก็ได้ส่งเรื่อง ผ่านเมลให้เจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราสามารถเข้าได้เดี๋ยวเขาจะแจ้งกลับมาอีกทีนะคะ Analog Device Building นะคะ นี่เห็นป้ายไหมคะ ของเราจะเป็น โอเค ของเราจะอยู่ที่ Bernal Institute นะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาอนุญาตให้เข้าใช้งานในอาคารได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมารีวิวค่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่เห็นไหมคะ จุด you are here นะคะ ก็เราจะหาตอนนี้เหมือนหลงอะว่าถึงไหนแล้วนะคะ ก็เราจะมาหา Thomond Village กันนะคะ โอเค เจอแล้วนะคะ Thomond Village เนี่ยค่ะ เบอร์ 39 นะคะ โอเค มาดูแผนที่ โอเค you are here นะคะ ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ Thomond Village 39 39 โอ้ 39 ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ นี่เจอรถบัสด้วยนะคะ อันนี้เป็นรถบัสเข้าไปในเมืองนะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาลองขึ้นดูเนาะ จำได้แค่ว่าสาย 304 เนี่ยจะเข้าไปในเมือง นะคะ มาดูถึงป้ายนี้นะคะ ก็คือถ้าเราตรงไปเนี่ย หมายถึง ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นทางออกแล้วนะคะ ก็เห็นไหมคะตรง University Concert Hall เนาะ เราจะต้องเลี้ยวขวาไปแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จำทางกลับบ้านของเราได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราเคยออกไปช้อปปิ้งครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเนี่ยเราจำอาคารนี้นะได้นะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ มันจะมี signature อยู่เนาะ เนี่ยที่เป็นเหมือนรูปคนยืนกางแขน เรากลับมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะตรงนั้น UL เอ้ยไม่ใช่ UL Concert Hall ตรงนั้นนะคะ โอเค เราก็จะเดินทางกลับไปที่ Living Bridge ที่เดิมนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน เพิ่งรับรู้ได้ถึงความเย็นก็ตอนแบบ แดดหายไปนะคะ โอเคมันจะเจอป้าย น่าจะเป็นป้าย โอเค University Bridge นะคะ สรุปมันเรียกว่าอะไรดี มันเรียกว่า Living Bridge ไหมไม่แน่ใจ เราก็ถึงที่ Bridge ของเราแล้วนะคะ ว้าว Shannon River นะคะ เดี๋ยวไปดูวิวกัน มาถึงที่ Thomond Village ของเราแล้วนะคะ เราเข้ามาที่ทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ เดินจนแบบ จนค่ำอะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปอีกหลายฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยว รอให้ชินกว่านี้ก่อนเนาะ ข้างหน้านี่คือจะเป็น permanent apartment ของเรานะคะ ก็คือ ตามป้ายเลยนะคะ คือ อพาร์ตเมนต์ถาวรของเราอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่ 53 นะคะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ โอเค แต่ตอนนี้ก็กลับอพาร์ตเมนต์ที่เรา self isolate ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้ย้าย มาที่ อพาร์ตเมนต์ที่ 53 แล้วนะคะ คือถ้าเราได้จักรยานมาปั่นแล้วนะคะ ก็จะมีที่เก็บจักรยานนะคะ ก็คือ ตรงโถงนี้เลยนะคะ ให้ถ่ายให้ดู นี่เลยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงอพาร์ตเมนต์เราแล้วนะคะ Kingfisher House นะคะ เราอยู่อพาร์ตเมนต์ที่ 24 นะคะ โอเค บ๊ายบายทุกคน